สวยงาม
อันนี้ ไว้ เนี่ย ขี่แคม เดี๋ยวอะไร <laughs> ขี่แคมถาม <laughs> แล้วเขาก็ขี่แคมไปทั่ว
เฮ้ยเอาวะรัวๆว่ะ
<laughs> นี่
ได้แผ่นดินเยอะเลย
น่ากลัวจัดไอ้สัส เวท
เยี่ยม
เฮ้ย นี่ มี sniper มี sniper ไหม
แตงโมแตงโมแตงโม
เกียร์เนี่ยหนึ่งสองสามสี่
ทำไมมันไม่ซ้ำลูกกันสักทีวะ
โอ้โหเหี้ยต้นไม้
เอามีซ้ำหนึ่งด้วย
เหี้ย
ได้แค่สี่อัน
เห็นแล้ว
มัน
บอด นี่ได้มาแล้ว
อะไรนะ
เฮ้ยเซิร์ฟแม่ง ping ว่ะ ping กันบ้างเหรอ
ไม่ปี
ไม่
เดี๋ยวเอ้ย
ไม่เหรอไม่ได้ตีมอนแต่ก็เลยไม่รู้กัน
ไอ้เหี้ยมันสควอตไปนี่หว่า
อ๋อ เมื่อกี้นี่ตัดต้นไม้อยู่
มันสควอตดิฟนี่หว่า
ไม่ใช่หรอก ตัดแล้วนะ
อ๋อกูรู้แล้วถ้างั้นอะ ping เพราะอะไร
อ่ะตัดละ
นี่มา
<laughs> ping เพราะต้นไม้อะ
ตัวที่เรานี่มา
เอาตัดดึง
ไอเตอร์บอก มาทำให้หน่อย
ดึง นึกของ
แผงวงจรอัตโนมือ
ไม้วู
อัตโนมือไม่มีอะไรเลยเกิดขึ้น
<laughs>
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มันต้องพิสูจน์ยังไงวะ
สุดด้วยการประสบกาชา
เดี๋ยวจีนไอ้น้อง
สุ่มกาโช
สุดกาชาว่าบอล
เดี๋ยวตากูเจ็บ
กาชาอีกแล้ว
ไอ้นี่ชื่อมันคุ้นมากอะไม่เหมือนตอนไอ้
มีโอกาสได้
ตัว
เดี๋ยว
ไข่ไก่16ฟอง 24 20%
ตอนนี้เขากลายเป็นทหารอีลิทแล้ววะ
โอเคปะ
ขาดทุน500 ล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่คาดครับบอลแบลที่ไหนมาครับ
ไม่มันเล่นกากมันเลย
สุ่มที่นี่มีแต่ได้กับได้
เรา เล่น
ไม่ได้เสียกับเสีย
ไอ้เพื่อนเราที่มันเติมตีอ่ะ เออ
เสียงนี้เสียงอะไรเอ่ย
เล่นกันสองมันดังครบไงไอ้เหี้ยเนี่ยตัวเดิมเลย
เฮ้ย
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 อันนี้ก็ลืมเก็บเหรอนะ
แฮปปี้ นี่ถึงนี่ได้ซ้ำมา
เก็บนี่ขอเลย
เอาเลยเอาเลย แต่
อ่าตา
ใดๆคือได้เสียงที่สุขที่สุดมาละ
ตอนนี้ง่ายขึ้น
เอ้ยอ๋ออันนี้
เออได้นี้มาเลย
อีบาเดโบซา
ตึงตึง อือฮึ
เออเพลงนี้แหละ
ไอ้นี่มันได้มาจากไหนนะ อันน่ะ
เนี่ยไอ้พวกนี้ก็สุ่มจากนั่นหมดแหละเออให้ซื้อตันนีคิปเปอร์
อ่า
แล้วมันก็จะมีโอกาส drop แผ่นดินพวกนี้มา
จัดไป อันนี้สีอะไร
เดี๋ยวถ้าได้ซ้ำนี่เรามาให้เตอร์แล้วกัน จะได้ไม่โยนทิ้งไม่อะไรถ้าเตอร์จะเอาอ่ะ
เชิญเลย เชิญเลย
โอเค
อันนี้แผ่นสีอะไร
อันนี้อ่ะลองเขาออกมาดิ เวทสีฟ้า
อ๋อฟ้า เยี่ยม ปอน
ไม่คูณ
4418
โย
ทำจอยให้หน่อยทำจอยให้หน่อย
<laughs> มี redstone ไหม
redstone วางจัดไปแล้วอยู่ข้างในอยู่นั่นน่ะด้านขวาเห็นไหม
เขียนอะไร โอ้ยวิวัฒนาการวันยังไงนะยัง <laughs> ยังเอาไม้นะ ไม้จากบ้านตัวเองมันเป็นเรืออยู่แหละ
อัปเกรดเขาเรียกว่ามันต้องมีการพัฒนา
เกต เชี่ยวับเกตวะครับ
ไอ้ปืนพกมัน ดีเลย
แชทหน่อยดีกว่าเฮ้ย
เอ็นชู
เยโตนะ
อะไรบอลอะไรอะไร
เห็นไหมเป็นยังไงอะ
โอเค
เฮ้ย
แบบนะ
เชี่ยไอ้นี่ขุดเทพละ
แป๊บนึง
อะไร
Efficiency 5 Fortune 3
ครับแบบ
โอ้ยอยากได้เบ็ดอยากตกเบ็ด
Unbreaking 3เวอร์เวอร์เวอร์
เป็นยังไงทำได้ไหม
แน่นอน แบบนะ
ไม่อะ
โอ้ยมันเริ่มแลกของกันแล้ว
แม่ สายล้วน
โอ้ปอนเอา NPC ไปใช้คนเดียวเลยไงโอ้
เยี่ยม
นิสัยไม่ดีว่ะ
เอามันผมกำลังสร้างโรงงานวิลเลเจอร์อยู่
เออ อ๋อ
ไม่มี
โรงงานเถื่อน
ได้ที่คุณเทพแล้ว
เฮ้ยโอ้โหได้อูข้าวมา 21ชิ้นโอ้โห
เป็น กลับมาเป็นให้เล่นแล้วน้องอย่าร้อง
เอามายืมได้แล้วเว้ยเนี่ยโอ้ได้ที่คุณเทพแล้ว
เป็นคนเทพ อีมาเดโมซา
โอ้ย เวลเหลือ8เลยเศร้าอ่ะ
กูใส่ในหลังเลย
เป็นยังไงอัตโนมัติได้หรือยัง
โอ้ยเฮียชื่อเพราะมากเลยไอ้สองไอ้สอง
แป๊บนะ ขอลองกัน
เดี๋ยวให้น้ำยาสเตน
ตัว ตัวที่อ่ะ
จริงๆถ้านี่จำไม่ผิดอ่ะมันต้องทำเป็นสี่เหลี่ยม
เรื่องร้อนเหมือนเรื่องไอ้จอก
เนี่ยตอนนี้ละ
ใช่ป่ะเตอร์ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะเออเดี๋ยวได้
ตอนนี้ละบอล
เตอร์ทำได้แล้วนะ
มันคือบั๊กมันคือบั๊กอะ
ไม่ใช่
เนี่ย
อ๋อแค่ต่อแค่นี้ก็ได้เลย
อย่าไปสับมันนะอย่าไปสับนะเดี๋ยวหาย แค่แหละ ไม่ได้เนี่ยเราต้องทุบออกกัน
เออเนี่ยเห็นไหมพี่บอกแล้วเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แหละบอส
ใช่แล้วก็ทุบอันนี้หนึ่ง
ที่หมายถึงตอนแรกอ่ะ
YouTube มันแบบเอาออกเอามันไม่ต้องมีคัทเอามันก็แบบอัตโนมัติเลย
เนี่ยได้ละ
ตกแยะ เนี่ยแหละอันเนี้ยแหละ
เอาอีกแล้ว
ตัดออกแม่ง
เออ
ปรากฏการณ์บ้านไหม้
เนี่ยต่อไปเลยนะ
ใช่มันคือบั๊ก
ปั๊บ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 ไอ้เหี้ยต่อเข้าไป
ตอนอะไรเนี่ยตอนตรงนี้เลย เนี่ย ปะ
โอ้ย
อ๋อ
นี่นี่นี่ นี่นี่
อันนี้
ต่อเข้าไปเลย
ไอ้เบิร์ด
โอเคสิ่งเดียวที่ยังขาดเลยก็
เออ
ต่อ
คือไก่
ไหนน้ำยาสเต็ง
ยัดไข่เข้าไป
โอ้
อยู่ในกล่องในกล่อง
เลยบอลแล้วยัดไข่เข้าไปเลย
เก็บมีอ่ะ
ขวาระเบิด
ต้องนั่งยองๆหน่อย
ความจริงซ้ายใกล้กว่าซ้ายใกล้กว่า
โอ้ตะเกียว โอ้ยตีแรง
ไอ้ซ้าย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เปิดหน่อย
บ้านขัดสน
เปิดเพื่อน
สเต็ปบันเดาอ่ะ
ไม่ได้เลย
กินเบอร์รี่ไปก่อน
เบอร์รี่
เพื่อนไม่เก็บไอ้
ไม่จะทำอะไรเลยนะอ๋อ
โคตรลูกบะหมี่เลยนะเว้ย ไป เอาไปเข้าพี่นะ
โอ้ยขาดข้าวแล้วพี่ก้องขอข้าวหน่อย
เย็นไอ้ซอ
เม็ดข้าวเม็ดข้าว
จะสุ่มกาชาข้าวให้ป่ะมีโปรโมชั่นสุ่มฟรี
เม็ดข้าวเม็ดข้าว
กิ้ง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 
ไม่ถังเลยอ่ะ
กิ้งเฮ้ยโอ้โหตรงนี้จัด
ไอ้ดี
ไม่เอา ปอนไม่เอา กูอีกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้บ้านกูแม่งเดินไปแบบลงทานเลยไอ้เหี้ยเดินไปหยิบข้าวมาแดกไอ้เหี้ย
ไอ้ปอนเออมึงเห็นผู้หญิงอ่ะ
นึกว่าลงทานไอ้เหี้ย
ที่สวย
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่ปอนก็มาขุดตรงนี้เลยนะ ขุดแล้วก็ปลูกให้ด้วยไหนก็ขุดเอามันไปเผาอะ
อืม นี่เกินมั้ง
ไม่แล้วเองปลูกข้าวทำไม
เฮ้ยไม่คน
มันเอาไว้ปลูกมัน
เออ
<laughs> มัน
<laughs> ก็มันคือมันอะ
อีสามไม่เฮ้ยตรงนี้
มันมัน
มัน what the fuck
จี้อะจี้อะขยี้จุดบอดจัด
โอ้ยไก่ไก่ไก่
อุ้ย
ไก่ไก่
เออตาย
กาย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 
fuck.
เออเรียน
กาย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 
ไก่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 
ตาย
ไก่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  เอ้า เอ้า